สวัสดีครับ ร้านเค้ก kongwaang ครับ อ่านว่าของว่างครับ ขอบคุณครับ จริงๆวันนี้จะมาทำเค้กช็อกโกแลตให้ดูนะครับ แต่ว่าพอดีลืมขั้นตอนง่ายๆเป็นหนึ่งขั้นตอนครับ ลืมกดอัดคลิปครับผม ไม่เป็นไร แก้ไขปัญหาได้ครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูใหม่ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เอาเค้กชั้นหนึ่งนะครับ มาวางไว้บนฐานก่อน หนึ่งปอนด์ใช่ไหมโอเคเออโอ้ยเดี๋ยวก่อนเราไม่ได้ปาดครีม เดี๋ยวเค้กกระเด็น จากนั้นเราก็เอาเค้กชั้นแรกมาวางได้เลยครับ แล้วเราก็จะทำการปาดครีมครับเพื่อลงผลไม้ปุ๊บ เดี๋ยวเริ่มจากสตรอเบอรี่ก่อนเลย มา อุ๊ย ยังไม่ได้ตัดขั้ว เดี๋ยวกินไม่ได้ นี่ ปั๊บ เรียงครับ เรียงให้ทั่วๆ ตัดไปตรงไหนต้องเจอผลไม้ อะไรเขียวๆโผล่มา อ๋อ ก้านองุ่น เอ้า ยังไม่ได้ตัดก้านองุ่นหรอ หลังจากนั้นเราก็จะลงครีมครับเพื่อวางชั้นเค้กด้านบนนะครับ ปาดนิดหน่อย เรียบร้อย เราก็เอาชั้นเค้กด้านบนมาวางครับ แล้วเราก็จะทำการใช้ chocolate ganache ปาดรอบๆนะครับ เป็นการปาดข้างครีม ครีมข้าง ไม่ใช่ข้างครีม ปาดลงข้างบน ลงข้างบน ทำอะไรอยู่วะเนี่ยชีวิต อ่ะ จากนั้นเราก็จะทำการปาดลายคลื่นนะครับ ถ้าได้เราได้ลายคลื่นแล้วครับ ปาดได้แล้ว อู้ เรียบร้อยสวยงาม เราก็จะได้เป็นเค้กสำเร็จมาแล้วนะครับ พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะส่งต่อให้แฟนเอาไปแต่งต่อในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เค้กก้อนนี้เป็น chocolate ganache ที่เพิ่มผลไม้ด้านในและด้านหน้านะครับ ใครที่สนใจนะครับ ร้านเค้ก kongwaang อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ ทักมาคุยมาสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ